โอเคฮะ ต่อจากคลิปเมื่อกี้เนาะ ก็เมื่อมันโหลดเสร็จ โหลดเสร็จนะ ทุกคนกดปิด โอเคแป๊บนึง เนี่ยมันจะได้เป็นรูปแบบนี้นะ เรากด setup เข้าไป กดใช้ไป กดแน่ใจ อ๋อ นี่เราเปิดไว้แล้ว ก็ให้กดตรงนี้ออกนะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นข้ามไปก่อน ให้กดข้ามไปก่อนนะทุกคน แล้วตอนนี้ก็ รอ อ่ะ เนี่ยปกติ ปกติถ้าคอมสเปคแบบว่าไม่ผ่านจริงๆอ่ะ ตรงเนี้ยมันจะติดตั้งไม่ได้ นะคะ แต่อันนี้คือเราลงโปรแกรมตัวนั้นช่วยแล้ว ก็คือการบูต ให้มันลง Windows ผ่านนะ ก็คือกดยอมรับไปเลย อันนี้เราจะเลือกเป็นไม่มีเนาะ กดถัดไป ตรงนี้มันก็จะถามอีกรอบนึงว่า ตรวจสอบ อันนี้ให้กด refresh ไปเลย ให้กดยอมรับ ยอมรับแล้วก็ refresh ต้องอ่านก่อนนะทุกคน อ่านให้เข้าใจก่อน ไม่งั้นทำมั่ว ตอนนี้มันก็จะถามว่าเราตรวจสอบว่า พี ซี ของคุณมีพื้นที่เพียงพอ ก็รออีก อ่า เห็นไหม นี่ ของเราอ่ะ ของเราไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนเราเปล่า ไม่รู้ว่าได้ Windows เหมือนเราไหม แต่ของเราอ่ะ ติดตั้งมามันจะเป็น Windows ตัวนี้ให้ ก็คือ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ ให้กดติดตั้งไป มันก็จะติดตั้งให้เป็นแบบนี้เลย เราก็รอจนกว่ามันติดตั้งเสร็จแค่นี้แหละ โอเค ขอบคุณครับ